สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นสลัดทูน่าธัญพืชนะคะ สลัดออร์แกนิกนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ กะหล่ำซอยค่ะ ห้าสิบ กรัม ทูน่าค่ะ สิบห้า กรัม ผักสามสีค่ะ สามสิบ กรัมค่ะ ธัญพืชอบแห้งนะคะ สิบ กรัมค่ะ มะเขือเทศค่ะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ นี่น้ำสลัดนะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ มาดูขั้นตอนการจัดลงกล่องเลยนะคะ ก็จะใส่ผักสลัดลงไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นกะหล่ำซอยค่ะ แล้วก็จะเป็นผักสามสีนะคะ โรยด้านบน แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะ วางให้สวยงาม แล้วก็จะโรยด้วยทูน่านะคะ กระจายกระจายหน่อยนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยธัญพืชค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำสลัดนี้ค่ะ วางไว้ตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สลัดทูน่าธัญพืชค่ะ